เราก็จะมาพากย์เสียงอันนี้เหมือนเดิมขอพากย์เสียงแป๊บ วันนี้เป็นวันที่สดใสมากเลย นี่ตรงนี้ตรงนี้แก่หน่อย ตรงนี้ ค่อยดีเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตื่นเช้ามา ฮะ นี่คะกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยสต็อป ฮะ โห อะไร ให้ผม เฮ้ย ให้ผมช่วยอะไรไหม ฉันอยากให้นายเต้นให้มันเดินได้ smooth หน่อยนะ ผมพอจะช่วยได้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย XDM XDM ดูดูดู
อ๋อ
stack XD
แต่มันต้องมีเครื่องมือ วาด smooth เลยเฮ้ยสวัสดีเพื่อน โอเคนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่มัน ไอ้ ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยมันไม่สวยอ่ะตรงนี้มันต้องเป็นท่าโอ้ยตรงนี้มันก็ใหญ่เกินไป
เออรู้ได้ไงมันเข้าหัว
นี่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  ไปใหม่ อันนี้นี่นี่
ไม่ไม่ก็ถามว่ามึงรู้ได้ไงมันเข้าหัว
ตรงนี้มันไม่ใช่อ่ะตรงนี้อันนี้วาดได้สวยหน่อยนะเพื่อน ฮะ
แต่ถ้ามันไม่โดนขึ้นมา ถ้ามันไม่โดนขึ้นมา
ประมาณนี้พอได้เจอกันใหม่นะเพื่อนโอเค
รู้ได้ไงแล้ว
ลองนี้ครับ
มันอาจจะไม่โดนก็ได้ใครไปรู้เพราะว่า
โห
เจมมันตายก่อน
ชุบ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 เกิน
เอ้า มันอาจจะไม่โดนก็ได้ ถ้าเจมมันตายก่อนแบบมันอาจจะยิงพลาดแบบ
ฮะ
กระสุนเฉียดหูแบบหูหายอะไรอย่างเงี้ย
หืม อืม90เลยเหรอ เป็นที่แอปอะไรกัน โห เจ้า spider นี้เหรอ นี่ เจ้า แอปที่เป็นติดไวรัส เจ้า ไหนล่ะไหนเลยมันอยู่ไหนมีแต่ไวรัสทั้งนั้นเลย เอ๊ะแต่ว่าไม่มีไอ้เจ้า spider ที่ทำงานหนักสุดเลยนะ เฮ้ย นี่ นี่ ฮะไม่นะ เฮ้ยทำไงดี ผมว่ามันแปลกไปแล้วนะ เฮ้ยปิดไปก่อนเอ๊ะนั่นอะไรน่ะ คืออะไร คุณรู้ไหม นี่ แต่ว่าลบทิ้งไปก็ดีนะครับเฮ้ย ถ้างั้นฉันจะต้องลบทิ้งแล้วก็รีไซเคิลเลย ย่า เย่หายไปแล้ว เฮ้ย ขอค้อนหน่อยครับ ไปเลย เฮ้ยหวาดค้อนชกชกชก ไม่ยอมไปง่ายๆงั้นเลยงั้นแกเจอค้อนทอ โห มัน แมงมุม เอ้ยฮะ นั่นค้อนซะเฟ้ยนะเว้ย ทำไมแก โอ้ เฮ้ยหวัดดีจ้า โอ้โห ถึงเวลาของฉันแล้ว ชวบ ตายซะเจ้าไวรัสฮะ แกก็เจ๋งดีนี่ เฮ้ยเอ้ย นี่จรวดแกรู้จักฉันน้อยกันไปแล้วชุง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  หลบได้ก็หลบไปดิทำได้เหรอนี่เอามันเลยลูกแกเป็นแมลงนะเฟ้ยไม่ใช่อะไรปาสุก้าอย่างเลยเฮ้ย แกเป็นแมลงไม่ใช่หรือ เอา นี่เตะ ยังไงแกก็เก่งไม่เท่าผู้สร้างเลยหรอกฮ่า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 ผู้สร้าง จริงของล่ะเพื่อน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 เหรออะไรนะ มันมีสัตว์ประหลาดแมงมุมอ๋อ ไม่เห็นจะน่ากลัวอะไรเลย ฮะ มันอันตรายมากเลยนะ นี่ปล่อยเวฟป้องกัน อยู่ในนี้อาจจะปลอดภัยก็ได้นะบอกแล้วมันไม่ธรรมดาอยู่ในนี้นะเพื่อน โอ้โหมันอันตรายเพื่อน ครับ เฮ้ยเอ้ย นี่แก คือ ผู้สร้างเรานะไม่นะผู้สร้าง โน่ เฮ้ยทำไม เมาส์ไม่ขึ้นล่ะ ฮะ ฮะ แกไอ้เจ้าตัวนี้เฮ้ย ตายเอ้ยนี่สีแดงจักรวาลต่อนี่ลมเติมมันลมเติมลมเติมเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไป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  เฮ้ยโอ้โหปล่อยซะแรงนี่ เอ้ยเอ้ย เย้ นี่นี่นี่ ปล่อยใหญ่ฉวก คือ ถึงเวลาตายของแกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยกดผิด
ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่ ฮะ
ไม่คล้ายๆกูเลยเล่นแบบเดินยิงอะ
คลิปนี้มีตันอยู่ที่สามนั่นมันประตูเลยน่ะเพื่อน โห นั่นประตูจากอนาคตหรือเปล่าหรือว่าประตูจากสวรรค์ <coughs> นั่นอะไรน่ะ นั่นพระเจ้าหรือเปล่านาย คิดว่าก็น่าจะไม่ใช่พระเจ้านะก็น่าจะเป็นเอเลี่ยนนั่นนาย เฮ้ย สีดำ โห นายเพิ่งไปปรากฏตัวครั้งแรก เฮ้ยตายซะชุบ เฮ้ย โหสเต็ปการสู้นี่มันอะไรกันชุงชิงชิงชุงชิงชุงชิง เฮ้ยเฮ้ย มาไงวะเร็วจะสู้ไหวไหมนะ เฮ้ย แกเจ้าไวรัส เฮ้ย แกจะต้องตาย นี่ แกจะตาย ถ้าฉันขยับเข้าไปเอื้อมอีกหนึ่งทำไมดิเฮ้ยเข้าไปนี่อันนี้ ดูแล้ว เฮ้ยออกมาซะ เฮ้ย อะไรกันโอ้ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าไวรัส จะเฮ้ย เฮ้ย โหนี่มันก่อตัวเป็น แมงมุมยักษ์ เอ้ยคือโอ้ เอ้ย ไหวไหมน่ะ แก มาดูถูกกันเกินไปแล้ว แกมาดูถูกกันเกินไปแล้ว จ้า ฮะอะไรเนี่ย แกตาย พลังขึ้นเตา ตึง
โอ้
จัดการมาเลยครับพี่ดำ
ก็เสียดายเองดีว่ะเฮีย
โอ้ยายหายไปแล้ว
สเปรย์โดน
แกมาอยู่นี่นี่เอง
เข้ามาในเลย
งั้นแกต้องตาย เย้เย้เย
ไม่ตายอ่ะเฮีย
้ ตายซะเจ้าไวรัส
สเปรย์โดนนะ
ฮ่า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 
ตาย
เฮ้ยเฮ้ย
แต่มันเล่นแบบมันไม่สเปรย์ไปเลย
พลังขึ้นเตา สถานบอล ตูม ไวรัสตาย สปายจริงๆเลย
ไม่น่ะยังไม่ได้อาบน้ำนั่นน่ะ
กินแต่ว่าแป๊บนึงขออัดคลิปให้เสร็จก่อน เฮ้ย ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเฮ้ยขอบคุณมากเลย
อ๋อเหี้ย ลงมาได้ไงอ่ะ
เอ๊ะไปไหนแล้วอะ
เมื่อกี้กูพิมพ์อยู่แล้วไม่กด ตัว M แน่เลย
พวกนายจะตามมาก็ตามนะ หออะไรกันเนี่ย มีเจ้าสีดำมาช่วยได้ไง ไปแล้ว ถ้าเราตามไป คงจะมีแต่เรื่องน่าสนุกสนใจตามไปไหมสนใจสนใจงั้นตามมาเลยเอ้ยไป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 
เอ็มอยากให้พิมพ์ผ่าน
เป็นอันจบ EP แรก เอ้ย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  พวกนายจะตามมาก็ตามนะ ฉันไม่ว่าอะไร เมื่อ2011เอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ย
ไม่ได้คะแนนจากพุทธมา
พังคอมฉันได้ไงเนี่ย
บอกเลยไม่ผ่านแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะอย่า เนี่ยอย่าหายไป ตรงนี้อย่าหายตรงนี้อย่าหายโอเค รีบหนีกันก่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยเอ้ย ทางไหน ทางนี้คงจะเป็น ช่องว่าง ที่เราจะหนีได้ นี่รีบหนีกันเถอะ เฮ้ย ก็เป็นอันจบ EP แรกไปแล้วกัน ไป